ต้นนี้ก็ฉีดน้ำหมักไป สองรอบ อันนี้รอบที่สาม อันนี้เปิดกรีดไปละ เริ่มเปิดกรีดละก็ เริ่มเต็มถ้วย เกือบเต็มถ้วยแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวต้องลองลองดูกันเรื่อยๆนี่สองครั้งอันนี้สามครั้ง ครั้งที่สามตัดหญ้าตัดหญ้าเอาพอเดินได้ แล้วข้างๆก็ไว้กลุ่ม ฝั่งนี้ฉีดน้ำหมักไปครั้งหนึ่ง เพิ่งเปิดใหม่ ฝั่งนี้ได้ฉีดได้ครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นครั้งที่สอง เบิกน้ำยางแล้ว เบิกหน้าแล้วเพิ่งเบิก ก่อนหน้านี้ก็เบิกไป มีดสองมีดฝนตกใส่ หลายวัน ก็หยุดไปพักหนึ่งอันนี้ก็เริ่มเปิดใหม่ ไว้กลุ่ม ข้างๆ
ฉีดครั้งที่สามนี่คือฉีดลงพื้น ตายเริ่มตั้งแต่
อันนี้ก็ต้นไม้ก็ขึ้นงามเหมือนกัน ต้นไม้ปักเหลียงปักเหลียง โกโก้ สละ ผสมผสมกันสามอย่างเลย ผสม อ่าก็งามดี อันนี้ดินในโซนอีสานอุบล ก็ถือว่า ปรับปรุงดินเนี่ยก็ชน ดินตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มพืชเริ่มที่จะ จะกินอาหารได้อะดินเริ่มดีขึ้นดอกดำขึ้น อันนี้ฉีด น้ำหมัก บำรุง ต้นยาง ฝั่งนี้อีกสองครั้งฝั่งนี้
นี่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง หลังจากเราตัดหญ้าเบิกหน้ายางแล้ว